วันนี้เราจะออกเดินทางไปด้วยกันครับ จากชายฝั่งทะเลเอเดรียติกของโครเอเชีย ไปจนถึงใจกลางกรุงเวียนนา เพื่อหาคำตอบนั้นกัน เอ แล้วอะไรล่ะคือเสน่ห์ที่แท้จริงของโครเอเชีย จริง ๆ คำตอบมันซ่อนอยู่ใน 3 สิ่งมหัศจรรย์ที่เรากำลังจะไปสำรวจกันเนี่ยแหละครับ ก็คือเรื่องราวจากประวัติศาสตร์อันยาวนาน ความงดงามของผืนน้ำ แล้วก็ความแข็งแกร่งของกำแพงเมืองโบราณ อย่างแรกเลยนะ คือประวัติศาสตร์ที่มันแบบสัมผัสได้ในทุกก้าวที่เราเดินเลย ลองจินตนาการถึงสนามกีฬาโรมันที่ยังคงยืนหยัดท้าทายกาลเวลา ไปจนถึงเรื่องราวของสาธารณรัฐทางทะเลที่เคยยิ่งใหญ่มากๆในยุคกลาง แล้วต่อมา โอ้โห คือความมหัศจรรย์ของน้ำทะเลสีเทอร์ควอยซ์ที่มันทอประกายอยู่ริมชายฝั่งทะเลเอเดรียติก แล้วก็ความงามที่เหมือนกับภาพวาดเลยของอุทยานแห่งชาติต่างๆ ที่รอให้เราไปค้นพบ และสุดท้ายเลยก็คือกำแพงเมืองที่ยิ่งใหญ่สุดๆครับ เมืองที่มีป้อมปราการพวกนี้เนี่ยมันยืนหยัดเป็นเหมือนอนุสรณ์ของความเป็นอิสระ และความแข็งแกร่งมาตลอดหลายศตวรรษเลยนะ โอเคครับ จุดเริ่มต้นของเราก็คือที่ซาเกร็บเมืองหลวงของโครเอเชีย ที่นี่ไม่ใช่แค่เมืองหลวงธรรมดานะครับ แต่เป็นเมืองที่มีรากเหง้ามาจากจักรวรรดิเลยทีเดียว คือเอกลักษณ์ของซาเกร็บเนี่ยมันมาจากอิทธิพลของราชวงศ์ฮับบุสเบิร์ก สมัยจักรวรรดิออสเตรียฮังการีไงครับ มันเลยทำให้สถาปัตยกรรมแล้วก็วัฒนธรรมของที่นี่ เป็นการผสมผสานที่แบบลงตัวมากๆ ระหว่างความสง่างามสไตล์ยุโรปกลาง กับจิตวิญญาณของโครเอเชียแท้ๆ พอเข้าไปในย่านเมืองเก่าเนี่ยนะ จะมีไฮไลท์เด็ด ๆ อยู่ 3 ที่เลยครับ เริ่มจากประตูหิน ซึ่งข้างในมีภาพเขียนศักดิ์สิทธิ์ที่รอดจากไฟไหม้มาได้อย่างน่าอัศจรรย์มากๆ ตามมาด้วยโบสถ์เซนต์มาร์คที่มีหลังคากระเบื้องเป็นเอกลักษณ์สุดๆ และปิดท้ายด้วยความยิ่งใหญ่อลังการของมหาวิหารซาเกร็บ สถาปัตยกรรมโกธิกที่สูงที่สุดในประเทศเลย โอเค จากเมืองหลวงเราจะวาร์ปไปอีก feel นึงเลยครับ ไปสู่ความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่แบบดังระดับโลกเลย นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติทะเลสาบพลิทวิเซ่ คือความพิเศษของที่นี่นะ มันคือทะเลสาบที่ลดหลั่นกันเป็นชั้นๆนะครับ แล้วมีตั้ง 16 แห่งเนี่ย โอ้โห ภาพที่เห็นนี่มันยิ่งใหญ่แล้วก็น่าทึ่งมากเลย แต่เดี๋ยวก่อน ความมหัศจรรย์มันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าสีของน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาเลย ขึ้นอยู่กับทั้งแสงแดด แร่ธาตุ แล้วก็ฤดูกาลด้วย ทำให้เราได้เห็นเฉดสีตั้งแต่เขียวมรกตไปจนถึงฟ้าเทอร์คอยซ์เหมือนมีเวทมนต์เลยจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะ การที่เราได้เดินบนสะพานไม้ที่ทอดยาวผ่านทะเลสาบกับน้ำตกนับไม่ถ้วน มันทำให้เราได้สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดสุดๆ ได้ยินแค่เสียงน้ำไหล แล้วก็อยู่ท่ามกลางความบริสุทธิ์ของผืนป่า เป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงเลยแหละครับ ไปครับเดินทางกันต่อเลย คราวนี้เราจะไปที่เมืองสปิตเมืองท่าริมทะเลแอเดรียติกที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยจริงๆ เพราะที่นี่คือที่ที่ประวัติศาสตร์โรมันโบราณได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง หัวใจของเมืองสปลิทเนี่ยนะ ก็คือพระราชวังไดโอคลีเชียนเนี่ยแหละครับ สร้างมาตั้ง 1,700 กว่าปีแล้ว เพื่อเป็นที่ประทับหลังเกษียณของจักรพรรดิโรมัน แต่ที่มันพีคสุดๆเลยก็คือ ทุกวันนี้วังโบราณเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ซากปรักหักพังนะครับ แต่มันกลายเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาจริง ๆ เต็มไปด้วยบ้านคนร้านค้าแล้วก็คาเฟ่ที่แทรกตัวอยู่ในกำแพงโบราณนั่นแหละ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือลานปาริสไตที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละครับ ในอดีตเคยเป็นลานประกอบพิธีการของจักรพรรดิ แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นเวทีหลักเป็นศูนย์กลางของเมืองไปแล้ว ใช่เลยครับ ทั้งหมดนี้สรุปได้ด้วยคำสั้นๆ แต่ทรงพลังมากๆว่า พระราชวังที่มีชีวิต มันคือคำนิยามของสปลิทที่ใช่ที่สุดแล้ว และแล้วเราก็มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์ของการเดินทางในโครเอเชียกันแล้วครับดูบรอฟนิกหรือที่ใครๆก็เรียกกันว่า ไข่มุกแห่งทะเลเอเดรียติก เมืองอิสระที่สร้างตัวเองขึ้นมาด้วยการทูตที่ชาญฉลาดมาก โอ้โห จะบอกว่าประวัติศาสตร์ของดูบรอฟนิกนี่น่าทึ่งแบบสุดๆ เลยนะ คือจากที่เป็นสาธารณรัฐลากูซ่า มหาอำนาจทางทะเลในศตวรรษที่ 14 ก็ผ่านภัยพิบัติแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มาได้ แล้วก็ฟื้นฟูเมืองขึ้นมาใหม่ได้สวยงามมากๆ จนสุดท้ายก็ได้รับการยอมรับให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก แต่ถ้าพูดถึงเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของที่นี่นะ ยังไงก็ต้องเป็นกำแพงเมืองโบราณนี่แหละครับ ที่ยังคงสมบูรณ์แบบมากๆ และมันยาวล้อมรอบเมืองเก่าไปตั้ง 1.9 กิโลเมตรน่ะ แต่ที่ผมว่ามันพีคกว่านั้นอีกนะ คือระบบการปกครองของเขาครับ ผู้นำของเขาที่เรียกว่า Rector เนี่ยจะได้รับเลือกให้อยู่ในตำแหน่งได้แค่ 1 เดือนเดียวเท่านั้น ย้ำว่า 1 เดือนนะครับ โห นี่มันเป็นวิธีป้องกันการผูกขาดอำนาจที่แบบล้ำมากๆในยุคนั้นเลยนะ และมันก็แสดงให้เห็นชัดๆเลยว่ารากฐานของเมืองนี้สร้างขึ้นจากการค้าที่ชาญฉลาด ไม่ใช่การทำสงคราม เอาละครับ และตอนนี้ได้เวลาเปลี่ยนบรรยากาศแบบพลิกฝ่ามือเลย เราจะโบกมือลาวิวทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วมุ่งหน้าสู่บทสรุปที่ยิ่งใหญ่อลังการณกรุงเวียนนาครับ นครหลวงแห่งดนตรีและพระราชวัง พอพูดถึงเวียนนา สัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ก็ต้องที่นี่เลยครับ พระราชวังเชินบรุน ที่เนี่ยเคยเป็นที่ประทับของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์แบบเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดินีมาเรียเทเรซาผู้ทรงอำนาจ จักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟ กษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดคนหนึ่งในยุโรป แล้วก็จักรพรรดินีเอลิซาเบธหรือซิสซี่ ที่มีชื่อเสียงเรื่องความงาม คือถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะ เวียนนาก็คือเมืองที่เต็มไปด้วยความโอ่อ่าหรูหราของจักรวรรดิฮับสบูร์ก แล้วก็มีเรื่องดนตรีคลาสสิกเป็นมรดกสำคัญ ซึ่งมันให้ feel ที่แบบแตกต่างคนละขั้วกับเมืองชายทะเลของโครเอเชียที่เราไปเที่ยวกันมาเลย การเดินทางทั้งหมดนี้มันเลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า จริง ๆ แล้วอดีตมันสามารถมีชีวิตอยู่ร่วมกับปัจจุบันได้จริง ๆ หรอ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของวังที่มีชีวิตที่ส ปลิต
This place is amazing, isn't it?
กำแพงเมืองที่ยัง คงยืนหยัดของ
It really is. Look at all these bags.
ดูบรอฟนิก หรือว่าจะเป็น
I know, right?
มรดกของจักรวรรดิที่ยังคงก้องกังวานอยู่ในเวียนนา
Best day ever.
แต่ละที่ก็มีคำตอบในแบบของตัวเองนะครับ และนั่นแหละครับ คือเสน่ห์ของการเดินทางครั้งนี้